มาต่อต่อต่อว่า
เออนี่ มีคนรอผมเว้ย ผมบอกว่าผมจะไม่มีแฟนจนกว่าจะถึงมห้าเพราะว่าพ่อกับแม่ผมไม่ให้มีเว้ย คือไอเนี่ยมันมีเพื่อนคนนึงที่เคยคบเลิกกันมาสองสามรอบแล้ว แต่ว่า อยู่ๆอยู่ๆเขาก็ทักมาว่าเขายังลืมเราไม่ได้เขาก็ตอนนี้เราก็คุยกันแบบเป็นเพื่อนกัน เขาบอกว่าเขารอได้ถึงมห้าเลย
อ๋อ อ่ะ
ให้ตายเถอะซาร่าอะไรจะ
อ่ะเนาะเนาะเนาะ
อะไร
น้องน้องลองลองคิดแบบนี้นะ น้องจะเลือกคนที่เราชอบหรือจะเลือกคนที่ชอบเรา
ผมผมเลือกคนที่ที่ที่ชอบเรามากกว่า
ใช่เหรอ น้องน้องเลือกคนที่ชอบเราเหรอ
อ๋อใช่ครับผม อ๋อผมผมผมพอดีผมอยากผมอยากมีผัวเป็นนักบอล
ไม่พี่พี่
อะไรวะ
ไม่พี่ถามว่าน้องจะเลือกคนที่ชอบเราหรือเราจะเลือกคนที่เราชอบ
อ๋อ แบบที่หนึ่งดีกว่า
เลือกคนที่เราชอบใช่ไหม เลือกคนที่ชอบเรา เลือกคนที่ชอบเราใช่ไหม
เฮ้ย
เห็นไหมน้องน้องน้องยังไม่เข้าใจในความรักพอ
แป๊บแป๊บแป๊บช่วยช่วยขยับมาตามผมได้ไหมครับ
ขยับไปไหนอีก
โอ้แถวแถวนั้นแม่งแหลกแหลกจัดอะแหลกมากเลย
โอเค อ่ะน้องน้องให้คำตอบได้ยังน้องจะเลือกคนที่เราชอบหรือจะเลือกคนที่ชอบเรา
อ๋อคนคนคนที่ชอบเราดีกว่า
นะแต่ที่ที่น้องชอบอะน้องเลือกคนที่น้องชอบนะ
อ๋อช่างมันเถอะพี่
เห็นไหม น้องน้องน้องไม่เข้าใจตัวเองอะ
ผมผมไม่ เออสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ my god เออสวัสดีครับผมอุ้ยเปลี่ยนเสียงได้เร็วจังกูเนี่ย อุ้ย อุ้ยเรียกกันจังวะ
น้องน้องน้อง
สอนเล่นนะคะ เล่นไม่เป็นนะคะมาเล่นครั้ง
โอเคครับน้องน้อง
ค่ะครับ
น้องอ่ะควรจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอ่ะควรกลับไปเป็นพี่น้องเหมือนเดิมนะ
ผมก็เขาไม่ชอบเรา จะไปชอบเขาทำไมเรา
ไม่ไม่เอาเขาเขาบอกยังไงให้เป็นแค่พี่น้องแต่ถ้าคนนั้นโดนทิ้งปุ๊บ น้องก็เสียบเลยน้องก็เข้าไปปลอบใจเขาแล้วเขาก็เห็นคุณค่าของน้องแล้ว เชื่อเรา
ไม่อะ
ไม่เชื่อเรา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 เคยทำมาแล้ว
เราเราไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น
ไม่ถ้าถามเราเนี่ยพอเราเคยผ่านมา เราเรา
แต่เราแต่เราไม่อยากหน้าด้านขนาดนั้น
ไม่เรา ไม่เราเราอะเคยโดนคนหนึ่งบอกว่าให้เป็นได้แค่พี่น้อง ทีเนี้ยเราก็เป็นแค่พี่น้องทีนี้เขาเลิกกับคนนั้นปุ๊บ ทีนี้เราก็ไปปลอบเขาทีนี้เขาก็เดินมาหาเรา เขาก็บอกว่าขอเป็นแฟน
อ๋อพอดีว่า ผมไม่ค่อยชอบอะไรแบบนั้นน่ะ คือแบบว่าฟังนะครับฟังผมนะ
อืม
คุณฟังนะครับฟังนะ
โอเค
ผมจะบอกว่า เอ้ยมึงฟังกูดีอย่าเปิดไมค์ เออเนี่ยผมจะว่าอะไร เขาอ่ะ บอกว่าคิดถึงผมบอกว่ารักผมใช่ปะฮ่าฮ่าที่เขามีแฟนอยู่แล้ว แล้วถ้าวันหนึ่งอ่ะผมได้เป็นแฟนของเขาเขาจะทำตัวแบบไหนนะ เขาจะนิสัยแบบนั้นหรือเปล่า ผมก็สงสัยเหมือนกันนะ
เขาเขาคงไม่ทำแบบนั้นหรอกน้อง ถ้าถ้าไม่ถ้าถ้าน้องอะเชื่อเชื่อใจเขา น้องไม่ควรจะระแวงกับเขาแบบนั้น ถ้าเขาเชื่อใจน้องเขาก็จะไม่ทำ ถ้าเขาเห็นความดีของน้องเขาก็จะไม่ทำ แล้วถ้าน้องรักเขาจริงๆน้องก็ควรอย่าคิดแบบนั้นน่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าถ้ารักเขาจริงๆอะ
สสสสวัสดีครับผม
สวัสดีครับทำอะไรครับเนี่ย
กำลังปรึกปรึกษาเรื่องหัวใจให้นกอยู่อะ
อ๋อผมกำลังทำ
เอานกไปต้มยำกินได้ไหมครับเนี่ย
ย้ำได้ตอนเนี้ยเขากำลังแบบเศร้าเลย
ได้ เพื่อนบอกว่ามันเหงาอยากได้แฟน
เฮ้ยเสียงดัง
นก
ฮะ
นกอะในในใจยังรักพี่เขาเหมือนเดิมไหม
อ๋อเปล่าไม่รักละ
ก็ใช่ปากนกบอกว่าไม่รักแต่ข้างในอะบอกว่ารักเหมือนเดิม จุดนี้เรา
ไม่ผมไม่ได้รักเขาแล้ว
ไม่จุดนี้เรารู้เราเคยผ่านมา
ผมไม่ได้รักแล้ว
ก็ใช่ปากบอกว่าไม่ไม่ไม่แต่ข้างในอะบอกว่าใช่ใช่
ไม่เว้ยนี่ผมพูดความจริงเว้ย คือผมลืมง่าย
ก็ใช่ไงเอาเคยได้ยินคำนี้ไหม ปากอะไม่ตรงกับใจอะรู้ไหม
เมื่อวานก็คนบอกเนี่ยกับผมเลย
ถ้าถ้านกเออไม่
แต่ผม
นกถ้าถ้านกรักเขาจริงๆอะนกทำยังไงนกก็ลืมเขาไม่ได้หรอก
ไม่เว้ยคือแบบ <laughs> คือผมไอ้เนี่ย ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไม
เห็นไหมนกก็ไม่เข้าใจตัวเอง
ทำไมเขาจะมาบอก ทำไมเขาต้องมาให้ความหวังกับผมแล้วนะที่
ก็เขารู้ไงว่าคนนั้นยังไงก็ต้องทิ้งเขาไง
ผมแบบ แล้วมันจะคบหาพ่อไง
ใจเย็นใจเย็น
นกถ้าถ้าถ้ารักเขาไม่ควรจะปล่อยเขาไปแบบนี้นะ
เออช่างแม่งอะกูหงุดหงิดไรเหี้ยกูร้องไห้มาห้าวันเพราะแม่งละไอ้สัสกูพอละเหนื่อย
แค่แค่น้ำตาร้องไห้นะก็เพราะรักเขาอะถึงร้องขนาดนั้น
ไอ้สัตว์กูแสบตาเลย
ไม่ก็เหมือนเราอะเราก็เคยโดนแบบนี้มา มันก็ไม่ต่างกันหรอก
แป๊บนะ แป๊บนะแป๊บนะมีคนทักมา
เป็นไรกันครับ
ปรึกษาเรื่องหัวใจ
เรา
เป็นไรกันหรอ
เราควรทักเขาไป
น้องน้อง
เราเราควรทักเขาไป
น้องก็ควรทักไปดิถ้าใจยังรักเขาอยู่อะก็ควรจะทักไป
อ๋อไม่รักละ
ไม่นน้องก็ควรเอาแบบเนี้ยถ้าน้องเขาบอกว่าขอเป็นแค่พี่น้องก็ควรเอาแค่พี่น้องก่อน ค่อยๆขยับไปทีละสเต็ป
ผมเคยทำแล้วอ่ะ
แต่
มันแบบ
น้องถ้าถ้าน้องพยายามให้เขาเห็น ถ้าวันหนึ่งเขามาเห็นอ่ะเขาจะรู้สึกว่าเสียดายน้องไป ถ้าน้องทำเต็มที่แล้ว
ผมไม่รู้เข้าไป พี่ผมควรทักเข้าไปยังไงดีอ่ะ
น้องก็ควรพิมพ์แบบนี้ ถ้าตอนนี้เราไม่เข้าใจกัน เราค่อยมาเจอกันในวันที่เราโตกว่านี้
ไม่เอามันดูมันดูเศร้าเกินไปผมไม่ชอบ
อ่ะ อืม น้องก็ควรพิมพ์แบบนี้เนี่ย
พี่ พี่ฮะ
ว่า ว่าว่า
เนี่ย กี่กี่นาทีแล้วนะฮะ
อะไรนะ
เราเราคุยกันมากี่นาทีแล้วครับ
อืม ประมาณ สิบสองนาทีได้ไหม
เนี่ยตั้งแต่สิบสองนาทีที่ผ่านมา ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนะ
เนี่ย นายนายเราจะบอกไว้อย่างหนึ่งไว้ให้ชัดๆนะ ถ้า
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใจ ยังรักอยู่ ไม่ควรปล่อยไป
ไหม ไม่เอาผมไม่ทักเข้าไปละผมพูดยังไงก็ต้องคำนั้นเนี่ยผมผมพูดไปแล้วว่าผมจะไม่ยุ่ง
ก็ก็เหมือนพี่แหละ พี่ก็บอกว่าจะไม่ยุ่งกับเขา แต่ในวันที่เขามาขอคืนดีกับพี่ พี่ก็ใจอ่อนเหมือนเดิม
ไม่เอาเดี๋ยวผมผมไม่เท่ว่ะเดี๋ยวผมไม่เท่ผมไม่ชอบ
ไม่เนาะถ้าถ้าวันไหนถ้าเขากลับมาน้องจะใจอ่อน ตอนเนี้ยน้องน้องยังไม่เข้าใจตัวเองน้อง
ช่างมันเถอะ ก็ไม่เรื่องเหมือนกัน
พี่พี่อะเมื่อเมื่อก่อนอะพี่พี่เจ้าชู้มากนะเมื่อก่อนอะ พี่อะคบไปทั่ว แต่วันหนึ่งอะพี่ไปคบคนหนึ่งอะเขาอะหน้าตาไม่ดีแต่พี่รักเขามาก แล้ววันนั้นเขาก็ทิ้งพี่ไปแล้วพี่ก็ร้องร้องไห้ ตั้งเดือนหนึ่งอะ แล้วทีนี้
เอ๊ะ
ทีทีเนี้ยเขาเขาหายไปเป็นเดือนสามสี่เดือนอะ ทีนี้เขากลับมาขอคืนดี พี่ก็ใจอ่อนเหมือนเดิม ขณะพี่ก็ยังไม่เข้าใจตัวเองเลย
เอาที่พี่สบายใจเถอะ
เห็นไหมตอนตอนนี้น้องก็เหมือนกับพี่อะน้องก็ยังไม่เข้าใจตัวเอง
ไม่ผมเข้าใจแล้ว
อ่ะนน้องลองคิดแบบนี้นะ ถ้าวันนั้น พี่พี่พี่คนที่น้องชอบเขาทักน้องมา ตอนนั้นน้องจะดีใจมากเลย
ไม่อะผมมีแฟนแล้ว
น้องอะ น้องอะยังไม่เข้าใจตัวเองพอตอนเนี้ย
เอาช่างมันเถอะพี่ เดี๋ยวจะตั้งใจเรียนดีกว่า
เหมือนกับพี่เลยพี่ก็บอกว่าตั้งใจเรียนพี่ก็ตั้งตั้งใจเรียนเหมือนเดิม
<laughs>
เหมือนกับพี่เลยพี่ก็บอกว่าพี่จะตั้งใจเรียนเหมือนเดิม ขณะพี่สัญญากับตัวเองไว้ว่าเออจะไม่จะไม่คบใคร ก็ยังทำไม่ได้เลย
เหมือนนี่หนูพูดจริงๆหนูไม่คบกับใครเลย
ตอนแรกพี่ก็พูดกับเพื่อนพี่แบบนี้แหละ พี่ก็บอกว่าเออจะไม่เอามัน มันมาขอคืนดียังไงพี่ก็จะไม่คืนไป ทีนี้มันบอกว่ายังรักอยู่นะ
รู้อย่างเดียวเลย
ไม่มันเขียนว่ารักนะ พี่ก็ใจอ่อนทันทีเลย
ไม่รู้อย่างเดียวแหละ คือแบบ อยากเป็นแบบคุยคุยกันไป แต่ว่า
แต่ว่า
แต่ว่าไอเนี่ย โอ๊ยไอสัตว์แหลก แต่ว่าไอเนี่ยอะไรนะลืมไปแล้วแป๊บนึง คุยกันไปแต่ทั้งสองคนไม่มีไม่มีใคร ไม่แบบคุยกันแบบ แบบแบบทั้งสองคนแบบไม่ไม่มีใครเลยอะ แค่สองคนนะแบบเมื่อไหร่พร้อมก็คบไปเลยอะชอบแบบนี้มากกว่า
อ่า ถ้าถ้าต้องการแบบเนี้ยมันหายาก
อ๋อใช่ผมงี่เง่าใช่ใช่ผมเรื่องมากด้วย
ไม่ใช่งี่เง่าบอกว่าแบบเนี้ยมันหายาก
อ๋อใช่มันหายากอยู่แล้วผมรู้
ไม่น้อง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 ลองคิดแบบนี้นะ
ผมชอบ
น้องอ่ะ เคยชอบคนที่ อยู่ตอนอยู่โรงเรียนเดียวกันไหม
อ๋อเคยครับทำไมเหรอ
น้องเคยเจอแบบนี้ไหม น้องแอบชอบคนหนึ่ง แต่ไม่บอกเขาแต่เขาก็รู้อะ ก็รู้ว่าเรารักเขา เขาก็รู้ว่าเรารักเขา
อ๋อ
ต่างคนต่างไม่บอกกัน
อ๋อ
ทีนี้ก็มาเจอในวันเวลาที่โตกว่า
ใช่
ในวันเวลาที่เราโตขึ้น
อืมไม่
ไม่ อันนี้พี่พี่ก็มีนะ ตอนนี้พี่พี่ยังไม่อยากกวนเขา
เอาเป็นว่า
พี่พี่อยากให้เขาตั้งใจเรียนก่อนไง
เอาเป็นว่ากูแบบ วันนี้กูไม่ได้มาระบายอะไรกับมึงเลยมึงอะเล่าให้กูฟังอย่างเดียวเลยเข้าใจไหม
ใช่ เอ้า ก็อยากให้รู้สึกดีบ้าง
เฮ้ยกูขำ ไอ้สัตว์
ก็ก็อยากให้ทำให้แบบให้รู้สึกดีไง
ไม่เข้าใจตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าแต่ว่ากูเป็นคนกวนตีนมึงเข้าใจไหมกูก็แบบยังไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันเดี๋ยวกูออกจากเกมไปเดี๋ยวกูไปนั่งร้องไห้อยู่ดีแหละช่างมันเถอะ
เหมือนกันเหมือนกันกวน
ทำไมเสียง
ชอบกวนตีนกวนตีนคนอื่นเหมือนกัน
ใครครับใครเสียงเหมือนผู้หญิงครับ
นายนายอะนาย
อ๋อไม่มีไม่มีใครเสียงเหมือนผู้หญิงนะครับผมไม่ไม่ไม่มีอะไรเลย เออโอเคไหมฮะ
ไม่โอเคครับโอเค
โอเคปะ
โอเคครับโอเค
ใช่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 ผมจะบอกว่าผมเป็นผู้หญิงอะช่างมันเถอะ แต่มันไม่ได้มีโอกาสบอก